เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะ วันนี้นะคะมีวิธีการทอดปลาเค็มค่ะ ให้เนื้ออร่อย ทอดยังไงค่ะ ไม่ให้ติดกระทะ เนื้อปลาเค็มไม่เละ แล้วก็มาพร้อมสูตรน้ำยำปลาเค็มรสเด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้เลยนะคะ ก็จะมีปลาเค็มค่ะ เป็นเนื้อปลาอินทรีย์เค็มนะคะ มะนาว หอมแดง น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ทราบวัตถุดิบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก่อนนำปลาเค็มไปทอดค่ะ ให้นำเกลือค่ะ โรยลงไปบนเนื้อปลาเค็มของเรานะคะ ที่ให้โรยเกลือนะคะ ก่อนนำเอาไปทอดค่ะ ก็เพราะว่าเนื้อปลาเค็มนะคะ มันมีความเค็มมากกว่าเกลือค่ะ ซึ่งเกลือค่ะจะช่วยดูดความเค็มจากเนื้อปลาเค็มนะคะ ออกมาบ้างค่ะ แล้วก็จะทำให้เนื้อปลาเค็มค่ะ มีความอร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเนื้อปลาเค็มเลยค่ะ เมื่อทาเกลือด้านหนึ่งนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็นำเกลือโรยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วบริเวณเนื้อปลาอินทรีย์เค็มของเราเลยค่ะ แล้วก็วิธีการเลือกปลาเค็มนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะ เลือกที่เนื้อแน่นๆแบบนี้นะคะ เวลากดลงไปค่ะ มันจะนิ่มๆนะคะ ถ้าแบบแข็งค่ะจะไม่อร่อยเลยนะคะ นี่เพื่อนๆเลือกแบบนี้ มันจะเนื้อมันจะอร่อยมากเลยค่ะ แล้วเวลาปลาเลือกปลาเค็มค่ะ ปลาจะเลือกชิ้นที่มันเต็มเนื้อเต็มแบบนี้นะคะ ไม่มีช่องโหว่ค่ะ ถ้ามีช่องโหว่เนี่ยเวลาเราเอาไปทอดค่ะ มันจะเละง่ายนะคะ เวลาเลือกปลาเค็มค่ะ ให้เลือกชิ้นเต็มๆแน่นๆแบบนี้นะคะ เราก็ทำการทาเกลือนะคะ ทั้งสองด้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรานำปลาอินทรีย์เค็มนะคะ มาทอดได้แล้วค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ระดับไฟที่ใช้ค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เวลาใส่น้ำมันค่ะ ก็กะให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของเนื้อปลาเค็มนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะน้ำมันนะคะ มันเริ่มร้อนแล้วค่ะ ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ ก็ใส่ปลาเค็มลงไปเลยค่ะ เมื่อลงปลาเค็มไปแล้วนะคะ ก็รอจนกว่ามันจะเหลืองนะคะ ห้ามทำการกลับหรือว่าพลิกใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่งั้นเนื้อปลาเค็มนะคะ มันจะเละได้ค่ะ ให้ทำการทอดค่ะ ฝั่งละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ เราจะทำการทอดด้านล่างให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วถึงจะค่อยพลิกกลับค่ะ การทาเกลือก่อนนำเอามาทอดนะคะ ก็จะช่วยให้เนื้อปลาเค็มของเราค่ะ ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ระหว่างการทอดค่ะ ก็หมั่นตะแคงดูนะคะ ว่าด้านล่างค่ะ มันเหลืองหรือยังนะคะ นี่ค่ะ เราเพื่อนๆสังเกตระดับน้ำมันนะคะ มันจะอยู่ที่ครึ่งของตัวปลานะคะ เมื่อด้านล่างค่ะ มันเหลืองแล้วนะคะ ก็ทำการพลิกกลับได้เลยค่ะ ปลาเค็มของเราค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานเลยค่ะ เมื่อทำการพลิกด้านของปลาเค็มเสร็จแล้วค่ะ ก็ทอดจนกว่าด้านล่างนะคะ มันจะสีเหลืองสวยได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เนื้อปลาอินทรีเค็มของเราค่ะ เหลืองสวยนะคะ ทั้งสองด้านแล้วค่ะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ หอมสีเหลืองสวยน่าทานมากเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ ที่ใช้ทอดปลาเค็มค่ะ สามารถนำไปผัดคะน้าปลาเค็มได้นะคะ หรือว่าจะไปนำไปผัด เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงเทโพนะคะ ก็ใช้น้ำมันตัวนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ ปลาเค็มนะคะ มันสะเด็ดน้ำมันค่ะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำยำปลาเค็มกันก่อนเลยนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เนื่องจากเนื้อปลาอินทรีย์ค่ะ มันเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ ใส่แค่น้ำตาลปี๊บกับน้ำมะนาวเท่านั้นนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ จำนวนสองลูกค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ สองช้อนโต๊ะพูนค่ะ จากนั้นค่ะ ก็คนให้น้ำตาลปี๊บนะคะ มันละลายค่ะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แตะชิมรสชาติดูค่ะ มันจะออก เปรี้ยวแล้วก็หวานค่ะ จะเปรี้ยวนำหรือหวานนำนะคะ เพื่อนๆก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ เมื่อเราทำน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ซอยพริกขี้หนูค่ะ ใส่ลงไปในน้ำยำเลยนะคะ ปริมาณพริกค่ะก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ พริกที่ใช้ค่ะก็ให้ใช้เป็นพริกขี้หนูแบบนี้นะคะ มันจะได้หอมค่ะ นี่ค่ะ ซอยพริกเสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่ลงไปในน้ำยำได้เลยนะคะ ซอยพริกขี้หนูเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาซอยหอมแดงต่อนะคะ หอมแดงหนึ่งลูกค่ะ ซอยใส่ไปในน้ำยำนะคะ สักครึ่งลูกค่ะ อีกครึ่งลูกใช้แต่งหน้านะคะ ของปลาอินทรียำค่ะ รสชาติของน้ำยำนะคะ ก็จะออกแค่เปรี้ยวกับหวานค่ะ เมื่อไปตัดกับเค็มของเนื้อปลาอินทรีเค็มนะคะ ก็จะเข้ากันดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำยำนะคะ ของปลาเค็มของเราค่ะ น้ำยำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เนื้อปลาอินทรีนะคะ ก็สะเด็ดน้ำมันดีพร้อมกันเลยค่ะ นำเนื้อปลาอินทรีเค็มนะคะ มาวางบนจานได้เลยค่ะ จากนั้นราดน้ำยำลงไปค่ะ เมื่อราดน้ำยำลงไปแล้วค่ะ เราก็โรยด้วยหอมแดงนะคะ เพื่อเพิ่มเติมสีสันค่ะ ให้มันน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ โรยเพิ่มเติมด้วยพริกซอยอีกสักเล็กน้อยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทอดปลาอินทรีเค็มค่ะ พร้อมสูตรน้ำยำสูตรเด็ดค่ะ ทำง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมลองนำวิธีแล้วก็เคล็ดลับนี้ไปทำทานกันดูค่ะ เมนูยำปลาอินทรีเค็มนะคะ ทานกับข้าวต้มก็เลิศค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เด็ดนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจเมนูนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ